สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube Channel นะครับทิศจันทร์ปันเลขเด็ด แล้วก็เพจ Facebook ทิศจันทร์ปันสุขปันโชคนะครับ เข้ามาแล้วก็ ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ มีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้ รับรู้ได้ดู ทันท่วงทีนะครับ ทันเหตุการณ์นะครับ เข้ามาแล้วก็จะฝากคำเตือนก่อนแล้วกันนะ คำเตือนก็ จงใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนตัดสินใจ นำข้อมูลไปใช้ นะครับเป็นเพียงการแนะแนวทาง นะครับ เป็นเพียงการแนะแนวทาง ในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับ แบ่งปันด้วยใจนะใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ นำ ไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ วันนี้ มีสูตรหลักร้อยมานำเสนอนะครับ ทั้งสูตรเก่าและก็สูตรใหม่นะครับ ให้ดูสูตรใหม่ หรือจะดูสูตรเก่าก่อนอดูสูตรเก่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ดูสูตร สูตรเก่าคร่าวๆ หลักร้อยจะมีอยู่ น่าจะสามสูตรหรือยังไงนี่แหละ นะ แต่ว่าจะให้ดูสูตรสูตรเก่าก่อน นะครับสูตรเก่า สูตรเก่าตามสถิติของเราจะไม่ได้ จะไม่ได้ พูดมากนะครับจะไม่นั่นจะไปเร็วๆเลยนะครับวิธีการทำง่ายๆ สูตรก็เข้าตั้งแต่ออกสอง สอง เจ็ดนะครับก็สิบสี่งวดนะ งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้านะครับ อ่าสิบ สิบห้างวดนะครับงวดนี้เป็นที่สิบหก วิธีการทำตามนี้นะครับอ่าบอกกันคร่าวๆ หลักหมื่นบวกหลักร้อยสองครั้ง บวกหลักหน่วย บนหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้ง นะครับมานี่ก็บวกหนึ่งคงที่ผลลัพธ์บวกสามบวกสามนะครับ งวดนี้ได้สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปดผลรางวัลออกสอง สอง เจ็ดนะครับสองมาหลักร้อยนะครับ จะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับให้ดู เพราะว่าแนะนำสูตรกัน หลายๆสูตรนะครับก็ให้ดูตามที่ เข้านะครับ เข้า ก็ตามนี้นะครับ สามตัวมาหลักร้อยนะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจเดียวนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่าตัวนี้ลืมขีดนะ ขีดให้ดูสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อ่า สามบวกแปดบวกแปดบวกสาม บวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ แล้วก็ บวกหนึ่งคงที่ นะครับผลลัพธ์ อันนี้ก็บวก แปดนะ บวกศูนย์บวกศูนย์นะบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกเก้า บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ ผลลัพธ์ได้ศูนย์นะครับเพิ่มไปสามเป็นสาม สามเพิ่มไปสามก็เป็นหก ศูนย์ สาม หกนะครับสำหรับ งวดนี้นะครับงวดก่อนสี่เจ็ดศูนย์นี่ แอดก็ไปเล็งที่เลขเจ็ดนะชนเอาตัวชนมาผิดนะครับเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ ไม่งั้นก็ได้ โต๊ดบ้างตรงบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผ่านไปสูตรแรกนะครับหลักร้อย สูตรใหม่นี่ไม่ ไม่ ไม่รู้จะมาหรือไม่หรือสูตรเก่าจะพลาดนะครับเพราะว่า ตัวเลข ชนบางทีมันไม่ไม่ถูกใจเรานะ ชนไม่ถูกใจบางทีก็ เป็นอย่างนี้ถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะตัดทิ้งไป แต่ถ้าใครมีดวง ก็อาจจะเอาเอามาร่วมนะครับ สูตร ง่ายมากนะครับหลักร้อยสูตรนี้นะครับแต่ว่าเป็นเลขห้าตัวนะ ใครลองไป คิด วิเคราะห์ดูนะครับ พยายามจะหาสูตรที่ง่ายๆมาแนะนำ ทุกท่านนะครับ สูตรหลักร้อยสูตรที่สองนี้มัน มันตัวเลขห้าตัวแต่ว่าน่าสนใจก็คือเราต้องนำไปตัด นะ เดินยาวพอสมควรนะตั้งแต่ออกห้าสี่หนึ่งนะครับห้าสี่หนึ่ง งวดแรกเลยก็เข้าประมาณสิบ อ่าหกสิบเจ็ดงวดนี้ประมาณนี้นะครับ ใช้หลักสิบบนแค่นั้นเองนะหลักสิบบนบวกกันสองครั้ง อ่าเราก็ลองไล่ดูว่ามากี่งวดนะย้อนหลังดู อ่าหลักสิบก็สี่นะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปด บวก สองเป็นสิบ บวกไปอีกห้า ศูนย์บวกห้าเป็นห้าบวกไปอีกหนึ่ง บวกไปอีกหนึ่งก็ แปดบวกสองเป็นศูนย์เป็นสิบห้าเออศูนย์บวกห้าเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับหลักร้อยสูตรที่สอง ก็ แปดศูนย์ห้าหกเจ็ดก็ออกผลรางวัลออกเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดก็เข้านะครับ งวดต่อมา เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะสี่หกหนึ่งสองสาม ผลรางวัลออกสองสองเจ็ดนะ ก็เข้า สอง สองบวกสองเป็นสี่สี่หกหนึ่งสองสาม อ่าผลรางวัลออกสี่ศูนย์สามก็ มางวดที่สาม ศูนย์สองเจ็ด แปดเก้านะครับเพราะว่าศูนย์บวกศูนย์ ก็ออกเก้าสามแปดนะเก้ามาหลักร้อย อ่าสามบวกสามเป็นหกหกแปดสามสี่ห้า ออกสี่สี่หกนะเข้า อ่างวดต่อมาสี่บวกสี่เป็นแปด แปดศูนย์ห้าหกเจ็ดนะ สังเกตว่า อ่ามันก็ถ้าสูตรมัน เหมือนเดิมอ่าบวกได้แปดก็ต้องแปดศูนย์ห้าหกเจ็ดเหมือนกันนะครับเห็นไหมแปดศูนย์ห้าหกเจ็ด ผลรางวัลออกศูนย์เก้าห้านะครับศูนย์ ก็มา เก้าเก้าเป็นสิบแปดนะครับได้แปดศูนย์ห้าหกเจ็ดอีกนะครับออกห้าหกเจ็ดนะ โอ้นี่มาสามตัวเลยนะเนี่ย อ่า ก็เข้าหลักร้อยเราหาสูตรหลักร้อยนะครับเราไม่สนใจหลักอื่นนะครับ อ่าต่อมาหกบวกหกเป็นสิบสอง สองสี่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับออกเก้าหกเจ็ด เก้ามาหลักร้อย นะครับ งวดต่อมานะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ออกสองห้าแปดนะครับ ก็สองมาหลักร้อย ห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นศูนย์ สองเจ็ดแปดเก้านะครับสองออกสองแปดหก ก็ หลักร้อยก็มาสอง แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกแปดสามสี่ห้านะครับออกสามเก้าหนึ่งนะ สามมาหลักร้อยถูกต้อง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดศูนย์ห้าหกเจ็ด ออกแปดแปดหนึ่งนะครับก็แปดเข้าหลักร้อย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะ สองสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าเก้าเจ็ด เก้ามาหลักร้อย เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดศูนย์ห้าหกเจ็ด ออกศูนย์แปดสาม ศูนย์มาหลักร้อย แปดบวกแปดเป็นสิบหกเท่ากับหกแปดสามสี่ห้า ออกแปดสามเก้าสามออกแปดเก้าสาม แปดมาหลักร้อย งวดที่ผ่านมานะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะได้แปดศูนย์ห้าหกเจ็ดนะ ออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ก็มาหลักร้อย ตามสูตร เรามาดูงวด นี้นะครับงวดประจำวันที่ วันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพยหก สาม หลักร้อย จะมาตามที่เราคำนวณหรือไม่หลักร้อยห้าตัว อ่า วิธีการคำนวณก็ใช้หลักสิบบนแค่นั้นเองบวกกันสองครั้งห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้านะ รอดูว่า หลักร้อยจะมีใน ในนี้ไหมนะครับถ้าเปรียบเทียบชนกับสูตรที่ผ่านมาของเรานะ มันก็จะเป็นศูนย์ สาม หกนะมันชนที่เลขศูนย์ตัวเนี้ย จะมาอีกหรือไม่ หรือ สูตรนี้จะเข้าสูตรเก่าจะพลาดนะครับหรือสูตรเก่าจะเข้าแล้วก็สูตรใหม่ นี้จะพลาดนะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ มันเป็นไปได้หมดนะครับบางทีตัวเลขเยอะๆเนี่ย มันก็พลาดได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่า ตัวเลขเยอะโอกาสมาเยอะกว่าไม่ใช่นะครับ มันก็ก็มีส่วนบ้างแต่ว่า สถิติก็คือสถิตินะครับ แต่อนาคตข้างหน้ามีใครรู้นะครับ แล้วมีหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวแอด ขอเวลาหาแป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวให้ดูหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งก่อน พร้อมกับไอ้ตัวนี้ไปด้วยเลยนะ อ่าอันนี้ทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะ อยู่ในนี้แหละ หลักร้อยอีกสูตรหนึ่ง เดินยี่สิบสามงวดนะแต่แอดยัง ยังไม่ได้เอามาให้ดูเอาให้ดูงวดนี้ก่อนเลยนะ พอดี ลงในเล่มมัน มัน ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็เลยเขียนนี้ให้ดูก่อน หลักร้อยสูตรนี้งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสามตัวเลขห้าตัวเหมือนกันนะ ถ้า สูตรก็ง่ายๆนะครับง่ายๆอันนี้คือหลัก หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างแค่นั้นเองนะ อ่าหลักร้อย ก็ สามบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่นะ สี่ บวกไปสอง เป็นหก หกบวกห้าก็ เป็นสิบเอ็ด แล้วก็ลานแต้มบวกหนึ่งบวกหนึ่งเลยนะบวกหนึ่งบวกหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เลขสี่หกหนึ่งสองสามถ้าเทียบชนกัน อ่าสูตรแรกสูตรแรกได้ศูนย์ สามหกนะ สูตรสองนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้านะ อ่าเอาไว้ตรงนี้นะ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า ถ้าดูตัวที่ชนนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะ อ่ามันไม่ชนสามสูตรอะนะครับแต่ว่าสองสูตรชน ก็จะได้เลขเลขเด่นสุดๆก็คือเลขอะไร สี่ไม่มีนะไม่ชน หกชนสองสูตรนะได้หกหนึ่งตัวละ นี่หก ได้หนึ่งไหมหนึ่งไม่มีนะ อ่ะสองอ่ะ สองก็มีนะครับสองมี สองนะสองชนนี่เห็นไหม สามมีนะสาม สาม แล้วก็อ่าสูตรเนี้ยชนที่เลขศูนย์ นะ ได้สี่ตัวนะ ก็แค่นี้พอนะครับ ตัวเลขสี่ตัวนี้นำไป นำไปใช้เป็นหลักร้อยได้นะครับนำไปใช้เป็นหลักร้อยได้ เราได้เด่นๆหลักร้อยสี่ตัวหกสอง สามศูนย์นะ ส่วนหลักสิบเห็นไหม หลักสิบที่ผ่านมาเนี่ย เราเอาตัวนี้ไปไปเทียบตัดเลยที่จับชุดไว้ในคลิปที่แล้วนะ อ่า เห็นไหม นี่ หลักสิบมีอะไรบ้างมีสามสี่ห้าเจ็ด อืม เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักสิบ อ่ะ งวดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบห้านะที่เคยบอกกัน นะครับหลักสิบ สูตรเก่าที่เดินดี และอีกสูตรนี้งวดที่สิบห้านะครับตัวเลขเมื่อเทียบชนแล้ว ได้สามตัวนะ สามตัวก็คือเก้า ห้า เจ็ด ชน เก้า ห้า เจ็ด สามตัว เมื่อมาเทียบ ในสูตรนี้ เก้า ห้า เจ็ด ก็เหลือ ตัดได้ เหลือห้ากับเจ็ด เห็นไหม น้อยลงแล้วครึ่งหนึ่งอะ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 เก้านะ อันนี้คือ สำหรับสองตัวบนตรง อ่าเพราะว่า ในนี้ มีเก้า ห้า เจ็ดอันนี้ไม่มีเก้าก็เหลือห้ากับเจ็ดนะครับเด่นๆส่วนหลักหน่วยเนี่ย สามสูตร เรามาดูหลักหน่วยสามสูตร สามสูตรหลักหน่วยที่เดินดี เดินดีสิบเจ็ดงวดนี้นะครับอันงวดนี้สูตรนี้งวดที่สิบเอ็ดสูตรนี้งวดที่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้น สูตรที่เดินยาวที่สุดก็สูตรนี้ เราก็เน้นสูตรนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเทียบชนทั้งสามสูตร มันชนอยู่ที่เด่นสุดก็คือเลขสอง เลขสองนี่เด่นสุดแล้ว พอชนสามสูตร ตัวอื่นก็ ไม่มีชนสามสูตรถ้าชนสองสูตรก็จะมีหก เก้า หก เก้าเขียนไว้หน่อยหก เก้า สี่ ห้า นะ นี่คือตัวเลขเลขที่กัน เด่นสุดก็คือ เลขสอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาตัดในสูตร สองตัวบน นะครับเดี๋ยวจับสามตัวบนไว้ให้ด้วยนะ ในคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ ก็ทน ดูเอานะครับ ถ้า ตัวที่เด่นสุดก็คือเหลือสองตัวเดียวก็คือห้า สอง เจ็ด สอง นะครับ เราได้สองชุดแล้วแค่สองชุดเด่นๆนะครับ สำหรับสอง สอง สองตัวบนตรง นะ ห้าสองกับเจ็ดสองใครชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาเอานะครับ ห้าสองกับเจ็ดสองส่วนพวกนี้ก็ไม่ทิ้งนะครับกันกันไว้นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราจะหาเพิ่มมาอีกสักหน่อยกันพลาดเนี่ย เราก็มาดูหลักหน่วย ในตัวนี้มีในนี้มีตัวอะไรบ้าง หกมีไหมหกไม่มี เก้ามีไหมมี สี่มีไหมมีห้า ห้าไม่มี ในนี้นะเฉพาะในนี้หลักหน่วยนะ เพราะฉะนั้นก็ ตัวกันกันก็คือ นี้นะครับห้าเก้า เจ็ดเก้าห้าสี่เจ็ดสี่นะครับ อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวกันกันกันพิเศษนะนะ ก็ สมมติว่าถ้าเราจับสามตัวบนเนี่ยเอาเฉพาะตัวเด่นสุด เอาหลักร้อยคือเลข หก ก็จะเป็นหก ห้าสอง หกเจ็ดสองนะ แล้วก็ สอง ห้าสอง นะครับหลักหลักร้อยที่เรา มีอยู่หกตัวไอ้สี่ตัวที่ชนมาตะกี้ แล้วก็ สองเจ็ดสองนะครับ แล้วก็ สาม ห้าสอง สามเจ็ดสอง อีกตัวหนึ่งก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ ห้าสอง ศูนย์เจ็ดสอง เพราะฉะนั้นเลขเลขสามตัวบนตรง ที่น่าสนใจมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดชุดตรงๆนะครับ ทุกท่านนะครับ จะ เน้นชุดไหนก็รอติดตามกันนะครับ ส่วนสองตัวบนนี้น่าจะเน้นได้สองชุดนี้แล้วนะครับกันก็ คือสี่ชุดนี้ นะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเน้น ห้าสองเจ็ดสองเนี่ยเราก็มาหาหลักร้อยอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะหาชุดเดียวนะครับ หาชุดเดียวตรงๆในในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับ เรา งวดนี้เราพยายามเป็นพิเศษนะครับก็อยากให้สมาชิกทุกท่านได้ มี มีของขวัญใกล้ๆปีใหม่นะครับอยากให้ทุกท่านมีเงินทองใช้กันนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับเอาเป็นว่าเราหาลอตเตอรี่ห้าสองไว้เนี่ยเจ็ดสองไว้เนี่ย มีโอกาสนะครับถ้าโชคดีอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ ส่วนตัวแอดนี่ชอบ สุดๆสมมติว่าอ่ะถ้าจะไปหาห้าสองเจ็ดสองเนี่ย ชอบหลักร้อยตัวไหนตัวตอนนี้ในใจแอดมีมีอยู่ อยู่เลขสาม อันนี้คือในใจนะแต่ว่ายังไม่มีสูตรมาตัดนะครับอันนี้ในใจส่วนตัวนะครับ ก็ลอง ลองดูก็ได้นะครับไม่เสียหลายนะครับไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อ มีโอกาสนะครับอ่ะ ส่วนจะเด่นชุดไหน ในคลิปต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยกันทุกคนสวัสดี ทุกท่านสวัสดีครับ